ก็ตั้งขบวนไว้นะครับจอดชิดไหลทาง
อากาศอำนวยจากกู้ภัยภูผาดวสองเปลี่ยน ตอนนี้กำลังรออยู่สามสี่คัน อยู่ซับมาโฮม
ขณะนี้นะครับ ทีมงานรถดำนะครับเมื่ออากาศก็ กำลังรอนะครับรอ ก็ตั้งขบวนไว้นะครับจอดชิดไหลทาง หลายคนถามว่า จอดรอกันเพื่ออะไรนะครับก็ รอเพื่อว่า เวลาเราเข้าไปเทนะครับมันอยู่กลางเมือง มันอยู่มันอยู่ กลางกลางเมืองนะครับเป็น เป็นชุมชนนะครับแคบทางแคบ แล้วก็อยู่ติดตลาด อ่าก็เพื่อการ เพื่อง่ายนะครับต่อการจราจรให้ ให้ตำรวจเขาโบกรถไปรอบเดียวนะครับจะได้ จะได้ไม่ ไม่รถติดไม่ทำให้รถติดนะครับ ก็จอดรอตอนนี้ก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้านะครับ สิบเก้าเหลืออยู่ข้างในบ่อกับประมาณ หกเจ็ดคันนะครับ เราตอนนี้ก็ยังยังรออยู่นะครับ นี่ครับ นี่เท่าแก่แมคโครนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ กำลัง ติดต่อนะครับ ถามมึงรู้หัน
วสอง
ว่าเป็นจำนี้บอส
บอดบอด
ว่าเป็นแต่บอสองนี่
อากาศอำนวยจากกู้ภัยภูผาดวสองเปลี่ยน ตอนนี้กำลังรออยู่สามสี่คัน อยู่ซับมาโฮม
โอ้ว่าเป็นอยู่แล้ว
อ้าวไล่สดกูดีๆ กูลงสตอรี่เอาของกู เอาลงสตอรี่ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้
กูลงสตอรี่
โอ้ยกองกับบซัดกระโดด
อ่าบทท่านเอารถดูลงสตอรี่กูดิ
ปอด โอ้ยเอาของค่อยถ่ายแล้วเขาจะส่งให้ไหม
ครับมีออนไลน์มึงกูมึง มึงมี
ก็มีอยู่เลย
บ่เอา
เดี๋ยว ตอนนี้ก็ หนาแน่นนะครับ ท่อแตกเลยอยู่นี่นะ ท่อแตกเลย มามาเยี่ยมพี่ มามามา ซ้ายซ้ายซ้ายหลายๆ พุ่งพุ่งพุ่ง นี่ครับเห็นอยู่แล้ว เบก้า เอาเลยไปจอมันเข้าเด้อ เลี้ยวอยู่หรอก เอาไหมป๋า อ้าว โอ้นึกว่าผมมาซะดอก
อยากอยากให้เพื่อนนั่น
อะไรครับ
เอาไปเทในหน้าเราไว้ไหนแล้วคือผมยังควรเอาไปทางไหน
หน้าเล้าบ่
เออ
มาเดี๋ยวลองรถ สองร้อยสิบ เดี๋ยวลองรถแรงนะครับ เอาหน้าเล้ากูเด้อ เออเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเข้าไปเนี่ย ฮะ เออเข้าไปกันเลย พวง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  ฮอดบ่หัวเมื่อ ฮอดบ่หัวเมื่อเหยียบคันเร่ง เอาหัวมุดดูหาเนี่ย เอาหัวมุดดู มันด้านอัดกันโทษ